นิเทศสิบสี่ว่าด้วยสัมมาทิฏฐิ ในนี้ก็จะมีสิบเจ็ดเรื่องหมวดกว่าด้วยอุทเทศวิภาคของสัมมาทิฏฐิ อุทเทศแห่งสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความรู้อันใด เป็นความรู้ในทุกข์ เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ เป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิโดยปริยายสองอย่าง คือที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวแม้สัมมาทิฏฐิว่ามีอยู่โดยส่วนสองคือ สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีอุปธิเป็นวิบากก็มีอยู่ สัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรคก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิเวก มีอุปธิเป็นวิบากนั่นเป็นอย่างไรเล่า คือสัมมาทิฏฐิที่ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเอง และประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้คือสัมมาทิฏฐิ ที่ยังเป็นไปกับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบาก ภิกษุทั้งหลายสัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรคนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือสัมมาทิฏฐิที่ได้แก่ ปัญญา ปัญญินทรีย์ปัญญาพละ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ และสัมมาทิฏฐิที่เป็นองค์แห่งมรรคของผู้มีอริยจิต ของผู้มีอนาสวจิต ของผู้เป็นอริยมรรคสมังคี ผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรค ภิกษุทั้งหลายนี้คือสัมมาทิฏฐิ อันเป็นอริยะ ไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรค คำอธิบาย ผู้ศึกษาพึงสังเกตให้เห็นว่าสัมมาทิฏฐิสมาทิฏฐิคำเดียวกันนี้แยกออกไปได้อย่างตรงกันข้ามคือ พวกหนึ่งมีอาสวะ เป็นไปเพื่ออาสวะ มีส่วนแห่งบุญอันเป็นอุปธิมีลักษณะเป็นตัวตน หรือเนื่องด้วยตัวตน ส่วนสัมมาทิฏฐิอีกชนิดหนึ่งนั้น ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงไม่มีลักษณะแห่งตัวตนไม่เกี่ยวข้องกับบุญแถมยังนำไปสู่โลกุตระด้วย จึงแยกออกเป็นโลกิยะสมาธิฐิและ โลกุตระสมาธิฐิ ไม่พึงนำไปปนกัน หรือใช้แทนกันอย่างที่พูดกันและอย่าง อย่างสะเพร่าหรือละหลวม จนเข้าใจธรรมะในพุทธศาสนาไม่ได้ ขอให้ช่วยกันระวังให้มากที่สุดอันนี้เป็นคำอธิบายในวงเล็บ ก็ ในบทนี้ พระองค์ก็ทรงแยกสัมมาทิฏฐิ สองอย่างนะมีสองอย่าง สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นโลกิยะนะประกอบไปด้วยโลกนะแบบโลกโลกก็คือ สัมมาทิฏฐิอะไรแปลว่าความเห็นเห็นถูกเห็นชอบอ่ะ ที่ยังเป็นโลกโลกเนี่ย เป็นไปก็ด้วยอาสวะ อืม อาสวะ อาสวังอาสวะนะ ที่เคยได้ยินว่าอาสวะกิเลส นะ สมาธิฐิที่เป็น โลกิยะ เป็นไปก็ด้วยอาสวะนะ เป็นส่วนแห่งบุญนะ มีอุปธิเป็นวิบากนะ วิบากแปลว่าผลอุปธินะมียังมีความอุปธิคือการนะ เข้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ คือยึดมั่นถือมั่นอยู่ นะอืม ที่เป็น โลกิยะเป็นยังไงนะ คือความเห็นที่เห็นว่า ทานที่ให้ให้แล้วมีผลนะ อืม ยันที่บูชาแล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีคือการทำสิ่งนี้ก็จะได้สิ่งนี้อย่างเงี้ยยังยังมีความคิดเห็นเหล่านี้อยู่พอพอเชื่อ ว่า ทานให้ทานแล้วมีผลจึงให้ทานนะให้ทานด้วยคิดว่า นะ ทานนี้จะมีผลนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คนก็ อืมอย่าง ให้ทานเป็นเหตุให้รวยเนี่ยคนก็อยากจะรวยนะก็เลยให้ทานกันเนี่ย เพราะอยากรวยนะยังไม่อยากหลุดพ้นนะแค่อยากรวยอย่างเงี้ย นี่จึงว่าเป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็น โลโลกิยะ เห็นไหม เราให้ทานกันอะทานด้วยอะไรอืม ทำบุญทุกวันเนี้ย คำว่าทำบุญปุ๊บเนี่ยชาวพุทธจะนึกถึงแค่เรื่องทานอย่างเดียว แล้ว ให้ทาน หวังอะไรหวังผล หวังอะไรหวังรวยหวังให้ นะ ประสบความสำเร็จอย่างนี้ นี่คือ มันเป็นอะไรสัมมาทิฏฐิเหมือนกันแต่เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นและเป็นสัมมาทิฏฐิแบบโลกุตระอยู่ ยังไม่สามารถทำให้เขาพ้นจาก อืม ทุกข์ไปได้นะอืม มีความคิดเห็นว่าให้ทานการให้ทานมีผลแล้วก็เออจึงให้ทานนะ ด้วยหวังผลนั้น ได้ผลแล้วเป็นไง ยังไม่ยังไม่พ้นยังไม่ได้เข้าถึงโลโลกุตระเนี่ย มันก็จะทำให้เขาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดยังทุกข์อยู่นะเห็นไหมอืม ยันที่บูชาแล้วมีผลเนี่ยก็คิดว่าการบูชายันต่างๆก็มันก็เป็น อะไรที่ทำให้ จิตใจฟูให้เกิดความปิติสุขได้บุญอย่างนี้ ก็ยังดีคือมันมันก็ยังเป็น สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นถึงเป็นโลกิยะก็ตาม คือเป็นการทำดีอืม เนี่ยนี่แหละคือคนที่ลอยคอเฉยๆนะ <laughs> การบูชาที่บูชาแล้วมีผลนะมีผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี เนี่ยความ เป็นสัมมาทิฏฐิในแค่ชั้นโลกุตระ มีความเชื่อว่าโลกนี้มีโลกอื่นมีมารดาบิดามีคุณนะโอปปาติกะสัตว์มีเทวดาอินพรหมมีอย่างเงี้ย ยังเชื่ออยู่ เอ่อพอเชื่ออย่างนี้ทำยังไงทำให้คนเหล่านั้นมีความเกรงกลัวต่อบาปมีการ คิดที่อยากจะ ทำบุญทำทานอยากทำความดี เนี่ยพระเจ้าต้องบอกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิอย่างหนึ่งแต่เป็นโลกิยะอยู่ยังเป็นโลกโลกอยู่ของชาวบ้านของคนทั่วไป มันก็เป็นสัมมาทิฏฐิแต่เป็นสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกิยะของชาวโลก เชื่อว่าสมณพราหมณ์ที่ไป แล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบถึงกระทำให้แจ้ง โลกนี้โลกอื่นด้วยปัญญาชอบมีอยู่อย่างนี้ เป็นสัมมาทิฏฐินะ ที่เราเรียกว่าสาธุชนคนดีเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบเหมือน บุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกเนี่ยก็เป็นจำพวกที่เออลอยคอ นะ ลอยคออยู่นะแต่ยังไม่รู้อริยสัจยังไม่ได้เหลียวดูรอบๆไม่จมลงแต่ก็ไม่พ้นจากฝั่ง ไม่ไม่พ้นจากน้ำไปหาฝั่งไปถึงฝั่ง อืม สมาธิิอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคเป็นอย่างไรก็คือสมาธิิที่ ได้แก่ปัญญาหรือปัญญินทรีย์มีปัญญาพละ ทำมวิจยะสัมโพชฌงค์และสมาธิิที่เป็นองค์แห่งมรรคของผู้มีอริยจิตเนี่ย ของผู้มีอนาสวะจิตจิตที่ไม่มีอาสวะแล้วนะของผู้เป็นอริยมรรคสมังคีผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรคนะ นี่คือเรียกว่าสมาธิิอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค เนี่ย พอถึงขั้นโลกุตระมันเป็นสมาธิิที่นะไม่มีอุปธิ ความยึดมั่นถือมั่นนะ เออ เป็นขั้นของปัญญาเป็นขั้นของการนะ ไม่มีอาสวะในจิต นี่เป็น สมาธิิที่เป็นโลกุตระนะ อืมนั้นสมาธิิก็มีสองอย่างนะ ทีนี้ก็ดูว่าเรายังยังอยู่ขั้นไหน <laughs> นะแล้วก็เป็น โลกิยะอยู่แต่ก็ยังถือว่าดีเป็นสมาธิิ ก็เนี่ยเรา ยังมานะ ได้ มีสนใจใคร่ที่จะฟังธรรมเห็นไหม มีความสนใจใคร่ฟังธรรมแล้วก็ ฟังสาธยายธรรมอยากจะพ้นทุกข์ คือพัฒนาไปจากโลกิยะ เข้าสู่ความเป็นโลกุตระ อาสวะมันค่อย ลำ ระงับหรือว่า จางหายไปเป็นลำดับ นะก็อย่างที่บอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ปลงได้ รู้สึกว่าดีขึ้นอย่างเงี้ยนะ ก็นี่แหละก็เราปฏิบัติไปแล้วตามลำดับ มันก็จะทำให้เรา เข้าสู่โลกุตระได้นะ มันก็ต้องเริ่มจากโลกิยะก่อนแหละนะ